บ่คือเอาไ่เอาเลยเลยนมาม่ได้เลยายคดีทองอาเฟนูอไกน์เช่มาหายดีทองเอ้หลหาักอาาวุฒอผู้ยันทีเนื้อไเนอ้เไปเลยแม่เ้าแลาไแต่เลยของการทองไม่ผูยทนถูกเนื้อเดอดหาบัจจเกะเจียวาอไป ไมอไม่ค่อเต้นเยอใดใจเลยไปพร้อมเธอไปนอนก้มกิ่งก็น้อยออนทำไมไปเซฟปีนอะไปเซฟปีนะสองคนเนะไปเซฟปีเนอะ ทองไมไอ้าเบาบันทินมน่บาสีทองสูตัวอ้ชูตัวนองาจองไหมฮะนื่งของท่าอยู่ห่างค่นทองเนื้อไอ้คยสีทองเ้ยเมื่อไว้เออน้องเม่ยไอ้คยสีทองเงยทันพีอัจจาแต่ว่้องจ้

I'm. Um. để chị năm cộng chân đã không may đảm bảo ai ở mặt em chọn sai để chịu cộng chân chân đã không may đảm bảo ai sai để chịu chân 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 มาเอที ấy, ơ, ấy, ấy, ơ, ấy, ่ดูดีแต่เมื่อมาเบับวาลังการไปลาปานมาบ่สึกคืนละส่งคือมานองเลยท้อ I've been ู่ติ๊กเอาลำมือนายบ่าวันพินนายบ่เป็นคนจนนายอยน้องหาลำเบิ่งซายบ่าายลำไม้บเป็นคน ไอโบมาผ่าวันไอโบมาโบเป็นเล่น <60 olo tradition> <Damn>. ้องเนยไอจีพังเข้าคับนานาเต่คืนไอจีพังแต่เจ้าทองไม้นั้นน่ะน้อยเอ้ยไอจีตัวน้องล้มโตเหื้อแม่ทองก้มนี่นไอจีตัวน้องจมตกเหื้อแม่ทองบ้างไอจีตัวน้องลาเสียนายอยู่ปัง ไอควยสีทองเอ้ยบนีนอละทองไห่โอยสุดที่เป็นเลี้ยงมือบบทีอันเต็มยนทาที่บได้ละก้อยอ่อนทอไม่ี้บขันบจ

ซ้ำจ๋ามันบ่แม่นคลึง Trong ไม้ได้บ่สิจังต้องการมันบ่แม่นคลแท้น้ำตแวนคำอายมันแม่นแหมคำปอมน้ำตา่มจงซายมาแม่นเดนคำแกันว่าน้องบ่ตีละตนอายปล่อยไปหนอ กรแห่ยนับติดเบื้องซ้ายเฮือนน้องดีมาหาเนื้อทองไม้ทองเหลืองไอ้อันมาหมึ่งเบื้องขวาเฮือนน้องจวนมาโต้เนื้อ้องต่ำสอดน้อยที่แค่อาวันจำเอาเนื้อทองไม้ทองเหลือไอ้ผู้เจียนของมันให้จับ đeo khăn là tốt non nhà lửa nở hay đi đòn người sẽ chẳng đường đeo càng sợ không mấy nó cổ nhà xin đi nay cổ đẹp nó mèo khăn vá ai lúc kèm nó cổ nhà Sư xa dài nào khăn nguyên dài lúc tháng nông cổ nhà xưa khăn lột ຈື່ງເອົາຫັນນອນລົງຫນ້າດານເດີ້ອ້າຍຈຶງຈຶງຊາເມຝານທີ່ຊື່້ one more เราไอ้ขห้าเราเียกลางปาจหัวจบมือเทียวก้อยทองไม่้องนนึ่งหัเจบมือเทียวกลางทอไมนางบอดินนอน้อหจ็บอแก้องก็แหนอ่อนวมลงนี่แล้ไอ้ไคอยถทองเอ้ยอ้ยุงแค่หงผ่าวันน้องก็ซาไอ้อหายังลูคขาทองไม ลีงีเลหไอ้สีทองอยดีใจนาะลูคนลู้บ้างน่ร่ามอลูกตรงม้้าเ้ากินลูกคนนะ้ดบ้างคนนี้มันตั้งกะโลกเต้มือตอนเป็นย่โอ้ตอนนี้บันซอยนะบ้านเนี่อกโกลกคาเล่นะ จะไปอยู <A> ่นครหลวงนะเนาะก็อย <A> ู่นครหลวงแล้วอยู <A> ่ผู้เส <c oughs> ี่ยวขวางก็มีผู้เอาจ้าก็แต่ใชะไปเวียงกันทร์กระไรมืออ้ยทำไมจ้าเราอยู่นครหลวงเวยงจังถ้าเราอยู่นครเสียขวางจ้าเออนั่นจ้าเนาะโอ้ย Ô năm bà đi nợ con mâm ăn hồn em ơi nó có hồn quam lòng học binh nó có của anh em nó có hồn đi đại lều không đeo ai có ăn lông bên bỏ

ផัน e v i a t i o n � morally គ្ំ l Não. não. สิดีกว่ามีน้ําตาพออาบน้ํตาตมซื้อสาดละจมปิพอลอยบัดนี้แล้วน้ํตาตมใส่สงใจจมปิพอก็ค้จน้ตาตนีพอ มดบ้านคนที่ว่าอ้ายเหลือหน้าทำไมน้องดาวแหอันมาคนมดเมืองมาตคนมดนาวงศ์ีวาแม่นายใครว่าตั้งกะเทแม่นอาย้นำน้ำนีนอันว่าทางลายให้ทำไมไผตาขีนักแต่า หวังให้ n ้ำผีตายผู้ตายก b บัดว่าอายห้ามน้อยให้ดำน้องผู้บอดตายดูต้นแม่นายเดทองไม่เจ้าน้องนาเ i ยจิตไกลดีเอามือดีบอ จะหาก็ยังได้มาเอาแต่เรื่องของกันสายก็ยังได้เฮิ่มสายก็ยังหาน้องน้องก็ยังหาก็เป็นพวเมียเดียวมีจริงไงว่าน้องอายค่อยสิทำใจังแม่นดีใจบามาฮอนีว่ามือบ่เ

น้องสาวลาผู้บงมีดูต้นไม้น่าอายคอยสีทองให้นุองก็สีสาเียเอาบหมื่นเดียวใชล้คอยสีทองให้ใก่เชนองนั่นน้นไก้เต ให่สีทงเอ้ยอายาขึ้นเมื่อบ้านสิได้ให้เพลเธอได้ฝ่าน้ำตาดูตนนานายคอยสีงเอ้ยอายาขึ้นเมื่อฮืนได้เมื่อา บาเลอไอเพียน้องอีฮกเ้าตู่บาเลอไอจูแกมน้องกจูบ่อนไลดูตอนนองแดเดิน้หน้าไอคอยสี้องให้น้องฮัขึ้นเบอบ้าลายซื่อนต่สาวบ้านดินลาพะวนน้องลายขอไอเเลยจีอยู่เป็นนอยเอยนแต่สาวทองไม่น้องฮักขีหนวด ได้น <il S 1> <hat S 2> <People> ้องหากินทอดอายลำบาน้องหากินทออายเสียแล้วแผ่นโบเ่เออันดีแล้วอายคอยสีทองเอยเล่นโน่เร้าไปน้องเลนโน่อยคอยสีทอง